แต่มึงคิดจะเข้าอีกแก๊งหนึ่งเว้ยมึงก็ต้องหักอีกแก๊งหนึ่งเว้ย มึงเอาดิ แล้ว เอ็ม วาย วาย ก็จะแตะมึงไม่ได้เพราะว่ามึงเข้าโนโตแล้ว
พอถึงมันแตะมันก็มีปัญหากันทางแก๊งอยู่ดีเว้ย
ถูก ไม่มีเรื่องส่วนตัวทั้งนั้น มึงเบิกมาเลยห้าแสนก็ได้ล้านหนึ่งก็ได้ เอาให้โนโต
ถ้า ถ้ากลัวไม่เนียนใช่ป่ะก็ไปไล่ยืมคนในแก๊งทุกคนอะคนละแสน
ออกแก๊ง เออใช่
สามสิบคนก็สามล้าน
เอาดิเอ็น
เริ่มเงียบเริ่มเงียบ เดี๋ยวบางเดี๋ยวบางคุยกับตู้ให้แป๊บเดียวเลยอะ
โอเค
เหี้ยมันจะหยาบไปนะเพื่อนเอาจริงๆเลย
ถ้ามึงคิดจะเที่ยวแค่ดีเอามึงต้องทำเว้ย
เขาจะไม่เหรอเขาไม่เหรอนะขอบคุณสำหรับคำชมครับ ขอบคุณสำหรับคำชมที่อยู่ข้างกันมาโดยตลอด
เดี๋ยวกูถามให้เลยดีกว่าว่ะมึงเสียเวลาป่ะ
หนึ่งศูนย์เก้าหกครับ
ถามอะไรเฮ้ยไม่ได้คุยเลยใจเย็น
ต้องซื้อใจก่อนแต่มึงอยู่แก๊งใหญ่อ่ะ
อ๋อครับ
เชื่อกูดี NTR มึงอยู่อยู่สนุกกว่า วาย วายเว้ย
ใช้คำว่าเราดีกว่าอย่าใช้คำว่าผมคนเดียวเลยใช้คำว่าเราเหมือนเดิมดีกว่า ใช้คำว่าเราเหมือนเดิมมันดีแล้ว
อยากเดี๋ยวคุยให้เว้ยเรื่องแค่นี้ ไอ้มันคิดจะทำแล้วอ่ะ
บางเรียกบางเรียกหนวดโตมาให้เลยเนี่ย
กูแกะข้าวมัน
เอาสวัสดีครับ
เฮ้ยรถใครอ่ะพี่ ยืมกันนะครับ
ไอโกะมีข้าวปะ
อืมไม่มี
โอ้
ตัวศูนย์กิโลอะ
เฮ้ย ไปนี่ไปนี่เลย
โคตรตึง
บางสวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ไปนี่ไปนี่ไปนี่
พี่วาง
เอ้ยพี่เฮกเอาดิ
เออ รอรอรอบางนะ
เอา pork chop หนึ่งครับ ครับ
อืมประมาณเต็มเลย
ครับพี่
เอาเรื่องเลย เพื่อนพี่เนี่ย ชื่อเห็ด
ครับ
เขาอายุวายวาย แต่เขารู้จักไอ้ชื่อเลยนะ
ไอ้วิง
เออไอวีมันชวนเข้ามา NTR แล้วเพื่อนพี่ก็เลยบอกว่า NTR คุยไอคนในแก๊งหรือยังคุยกับไอตู้หรือยังที่มาชวนอ่ะ แต่จะคุยกับไอตู้คืนนี้มั้ง
จะเห็นตู้บอกเดี๋ยวคุยวันนี้จะลองคุยดู
แต่เพื่อนพี่ไม่อยากเข้าฟรีๆ
อุ้ย
อะไรนะพี่
เพื่อนพี่ เสนอว่าจะบิดเงินไว้ไว้แล้วเข้าแก๊ง NTR พวกมึงคิดว่าไง
เฮ้ย
โอ้โห
เอองั้นยินดีครับยินดีเลยบิดมาสักล้านหนึ่งเลยนะพี่
บิดเงินไวไว
บิดเงินนี่เยอะไหมอ่ะ
ห้าแสนถึงล้านหนึ่ง
วิงั้นเห็นด้วยครับบวกสิบ
ยังไงเห็ด
อะไรนะ
ยังไงคุยกับน้องมันดิ
มาก็เดี๋ยวรอยตู้มาก่อนดี
อาตู้น่าจะมาอีกทีตอนดึกๆเลยครับเพิ่งไป
เมื่อวานจบจากคุยบอกมาแล้ว
เพิ่งไปตอน แบบสิบโมงครับ
อ๋อ
แหละประมาณแหละเอาไปขายไปตู้ดูว่าสนใจเปล่า
ก็คือพี่เขาจะเข้า NTR แล้วก็มีข้อเสนอ
ฮะไม่รอรอเปิดสล็อตคุยกับไอ้ตู้ไว้เนี่ยคนเนี้ยแหละที่บอกอะ
ที่แบบว่า บิดเงินวายเอ็มวายมาอีกใช่ไหมครับพี่
บอกไอ้ตู้
ใช่
ห้าแสนถึงล้านหนึ่งใช่ไหมครับ ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกอาตู้ให้ครับ
ใช่ เอ้น้อง thank you
ครับ ปิงซันเฟอร์ในทวิตเห็นไหมนะ
ครับผมทำงานอยู่
เออพี่วิ่งค่าซันเฟอร์หมูแดงด้วยนะ
เท่าไหร่อ่ะ
เออสามสิบเก้าอัน
เออใครเอา
กูมาแล้วเว้ยเห็ด
โอกาสมาแล้วเว้ย
อะไรนะ
ประเทศลีกก่อน
ได้เวลามึงโชว์ละ
ที่ที่หยิบโทรศัพท์เมื่อกี้คือหยิบหยิบตังค์เช็คเงินในบัญชีตัวเองวะ
ดิเฮียกูอยู่นี่กูเสียไปเท่าไหร่แล้ว
โอ้ยมึงไหวแล้ว
แล้วพี่จะบิดเขายังไงอะครับ เออพี่มีแผนอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราคุยกับตู้ก่อนก็ได้
มันคิดอยู่มันคิดอยู่
แผนนี้เฮียบังคนเดียวเลยไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่อันอันนี้หมายถึงยังไงให้บิดตอนออกไวหรอ
บิดปุ๊บออก
ไม่
บิดเงินบิดบิด
เลย
เฮียบังจะให้กูไป
เงินไวไว
ก็
บิดเงินไววาย
ถ้าก็เพราะว่าปกติไอ้ตู้บอกว่าถ้าเข้าแก๊งอ่ะห้าแสนอยู่แล้วก็คือถ้าถ้าเป็นตามที่แบบที่บางบอกไอ้ตู้น่าจะคือแบบคือบิดแต่ก็เข้าได้เลยไม่ต้องเสียเสียเงินค่าเข้ามั้ง
งานสุดท้ายก็ต้องเสียเงิน
เห็นปะล่ะ
บิดห้าแสนอ่ะ
อยู่ดี
ใช่แล้วมึงก็เสียกันอยู่ดีมึงเอาเงินคนอื่นมาจ่ายดี
ใช่
เออเอาเงินตัวเองมาเอาเงินมาจ่ายคุ้มกว่าได้ใจด้วยได้ใจเต็มเต็ม
กว่าเอาเงินไวไวมาจ่ายดีกว่า
ฮะ
สุดยอด
มึงก็บอกมันว่าพอมึงบิดเสร็จปุ๊บมึงบอกว่า
พี่แม่งโคตรพี่แม่งโคตรจีเนียส
สุดยอดจริงๆ
ถ้ามึงอยากเอาคืน
นี่ไงไงเจอบูธเพื่อน
มึงก็มาเอาคืนที่ NTR
ไม่เจอที่
สุดยอด
แม่น้องเลิฟ
มึงก็มึงประกาศด้วยนะว่ามึงคือเห็ดโนโทเรียส
สุด
เออบิดมาอีกยาไม่เอาฮาไปเด้อบิด
ตู้น่าชอบ
ครับบอกหลัง
พี่โกจะรีบบอกทำไม
กูรู้ว่ามันชอบกูรู้ว่ามันชอบแน่ๆอยู่แล้วล่ะกูได้ข่าวมาอยู่
แล้วเรื่องทั้งหมดอ่ะพอพอปิดไอ้ไว้แล้วใช่ปะเรื่องที่มึงเคยด่าโนโตอ่ะก็คือเจ้ากันไปไอ้เห็ด
เมื่อกี้โอเวอร์มากูก็แทงโอเวอร์โนโตมากูแทงอ่ะกูด่าโนโตอีกอ่ะอะไรต่ออีกอีกแก๊งเฮียอะไรมาอีกไหม
ไปชดไปไปชดทำไมเนี่ย
ไอ้เฮียเรื่องจริง เฮียดีโบสมาก็บอกกูไปแทงพวกมันปล้นมันสองหมื่นเฮียก็ไม่รู้ ไอ้เฮียพูดไปเรื่อย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตู้มาเดี๋ยวค่อยเรียกก็ได้บิงค่อยเรียกพี่ทีกัน
โอเค
เวลาจะมา
น่าจะมาที
หัวค่ำอะครับ
สองสองทุ่ม
ได้ครับได้ได้ได้ก็คุยอีกทีนะครับไม่มีอะไรหรอก
ครับ
ต่อคำครับ
เจอกันขอบใจมากน้องขอบใจมาก
พี่ลืมลืมลืมอะไรวะเนี่ย เจ็ด
ลืมอะไรวะ
พระมันไหนที่คอ
มาแซวไปแล้วไม่ไม่ไม่สนุกแล้วแซวไปแล้วแซวไปแล้ว
โอเคครับพี่พี่ครับขอบคุณครับ
เจอกันเจอกันน้องเจอกัน
ครับ
เรื่องลืมพาพี่เรื่องลืมหาเลยเหรอวะ
เจอกันพรุ่งนี้ครับพี่บัง
เจอกันเจอกันพรุ่งนี้น้องดุกดุกหนาดุกหนาเหมือนเดิม
ครับพี่ อาลูป
เห็นปะกิ้งเดียวมาถึงกระดาษ เกือบทั้งแก๊ง
เออก็สกอร์ก็ซาไม้
รู้เห็นปะ เหี้ยตัวกูไม่อยู่อ่ะ
ไม่แต่กูก็ไม่อยากอย่างนั้นไงเข้าใจกูไหม
มึงต้อง
เอามันก็ดี เฮีย
มึงต้องทำ
งั้นเราก็กด
ลูกกระแลบเหรอ
เพื่อ NTR มึงรู้ความหมายเกมคืออะไรวะ
ไม่ใช่ลูกครับ
แฟนลูกแฟนลูก
ไม่ใช่
แฟนลูก
พี่นะ ลูกพี่มีคนคุยแล้วนะ ลูกพี่มีคนคุยแล้วนะครับ
อุ้ยของใครวะ
แฟนลูก
ทำคอใครวะ
เสียงลิงเสียงลิงหนูครับ
จริงปะเนี่ยหนูเลี้ยงลิงจริงปะเนี่ย
ใช่อยากดูรูปไหมเดี๋ยวส่งรูปไปให้
นั่นคือเสียงลิงเหรอไม่ตอนแรกพี่แรมนึกว่าลำคอเป็นไรหรือเปล่า
ไม่ไม่เสียงลิง
ไหนไหนส่งแม่ดูหน่อยเก้าเก้าห้าหนึ่งห้า
เก้าเก้าห้าหนึ่ง
สงสัยเซนไม่ชอบผู้หญิงเลี้ยงลิง
หรอวีหนูเลี้ยงลิงด้วยเหรอเนี่ย ปกติก็เลี้ยงแมวเลี้ยงหมา โคตรโหดเลยนะเนี่ย
จริงเหรอน่าจะเปิดสวนสัตว์หรือเปล่า
ไอ้บาก้าชอบนั่นน่ะไปยืนใกล้อย่างนั้นน่ะแฟนลูกกูไปเลยบา
หยุด
แฟน
ลูกพี่คบคนจีน
นี่ มัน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 ซนไหม
อืมไม่ซนอยู่ครับ
อยากเป็นลิงเลยดิพี่
เลี้ยงแบบ เลี้ยงเป็นแบบ
ยังไงไอเห็ด
ว่าไงเพื่อน
กูทำได้เพื่อนแค่นี้
มันคือสายพันธุ์อะไรอ่ะ
มึงจะไปยอมกับตัวเขียนทำไมเขาเข้าแก๊งอะกูถามหน่อยดิ
รู้ทำมาทำได้แต่
อะไรเป็นอาหาร
เฮียน้องมันก็ดีเข้าใจ feel ป่ะน้องมันก็ดีน้องมันไม่ได้แบบอะไรเลยอะเข้าใจไหม
คนดีไม่มีจริงหรอกเว้ย
กี่ขวบแล้วเนี่ย
ขนมปังด้วย เดือนสองเดือนเองครับ
ขนาดบาปบุญยังไม่มีอยู่จริง
ยืน
มันมันจะโตสุดกี่เดือน
เลย
ยืนข้ามไง
ไม่
ไม่
คนดีอย่างกูเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่เอาเอาตัวตัวมันจะโตสุดเท่าไหร่
คนเรามันดีบางทางอย่างเว้ย
น่าจะประมาณนี้แหละน่าจะแบบ
พระยังน่ากินหมูกระทะตอนกลางคืนเลย กูถามมึงนะ
ใหญ่กว่านี้นิดนึง
แถมกินเบียร์ด้วย
ไม่แต่ถ้าแบบอ่ะไม่มุมมองกูคือถ้ามันแบบว่าจะเดินไปไหนล่ะ
อะไรอะครับเนี่ย
รถเสียงดัง
ถ้าแบบเอออยู่แล้วมันไม่โอเคกูมีปัญหาโอเคกูเข้าใจ feel ได้เข้าใจไหม แต่คือน้องมันก็ดี
ไอ้ฮาแค่นี้มันก็มองมึงไม่ดีแล้วแก๊งมันมีประเด็นเคยมีประเด็นกันอยู่แล้วมึงย้ายไปอยู่แก๊งอีกฝั่งนึง
กูรู้เออกูเข้าใจ
ห้ามลังเลเลยนะเว้ยถ้ามันลังเลจริงมึงไม่ได้เข้า
นี่นี่คือเขามองเขามองพี่เป็นสลิ่มนะแบบเนี้ยผมพูดตรงนะโนโตมองพี่เป็นสลิ่มนะแบบนี้
เอทีอาร์ เลยนะเว้ย
มึงสิสลิมเป๋าเหลือง
เออ
เหี้ย
นี่
ด่ากูไม่ดูเลย
ที่พี่ฟันเหลืองผมไม่พูดเลย
สัตว์นี่บูลลี่
เจองานตึงแน่มึงอยู่ วาย วาย มึงเข้าโยกไป NTR นะเว้ยถ้าเกิดถ้ามึงไปแก๊งอื่นอ่ะเออยิงกูจะพอเข้าใจอยู่
ว่ากูรู้ไงว่ามันเป็นมันมีประเด็นกันอยู่ใช่ปะล่ะ ถ้าแบบเป็นเพราะกูที่ทำให้น้องๆจากปกติมันอยู่กันแบบไม่มีอะไรอยู่แล้วฟาไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็การมีเรื่องมันก็รู้สึกไม่ดีปะวะ ไม่ใช่ feel ไหม
นี่มันกลับมาเป็นตำรวจเถอะวะ
ได้ไม่กลับไปแล้ว
กลับไปยังไงอ่ะมึงบิดของในกรมมาเขาไม่กด
ไปอ่ะ
ไอ้นี่มันที่ดีเท่าไหร่แล้ว
กูมีดีอะไรบ้างวะเนี่ยชีวิตเนี้ย
แต่มึงจะทำความดีได้ก็คือมึงบิดเงินใน วาย เอ็ม วาย แล้วเข้าโนโตนั่นแหละมึงทำความดี
ใช่หรอ คือสิ่งที่ดีเลยเหรอ
อาจจะไม่ดีต่อคนอื่นแต่ดีต่อตัวมึงไปแล้วแก๊งที่มึงยังจะเข้า
ถูก
เจมึงอย่าลืมนะเว้ยคนเราไม่ทำอะไรไม่ถูกใจกันทุกคนหรอกไม่มีใครโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเว้ย
ถูก
เอาแล้วตัวมึงดีอ่ะก็คือจบ เอาไงอ่ะยูบิดคืนนี้เลยป่ะ
ไม่เพื่อนใจเย็นเดี๋ยวเราคุยกับตู้ก่อน
อ่ะแล้วสมมติว่าไอ้ตู้ไม่ให้บิดจริงๆอ่ะ
นั่นแหละ เคลียร์ก็คือตรงนี้แหละ แต่แต่กูเดาไว้แล้วว่ามึงเสนออย่างเงี้ยไอ้น้องๆมันก็ต้องไปบอกไปบอกไอ้ตู้กูว่ามันให้ปิดชัวร์
แต่ถ้าพี่แต่ถ้ามันเห็นพี่ลังเลที่จะทำอ่ะมันก็จะไม่มั่นใจที่จะรับพี่นะเว้ย
อืม
พูดได้หิวข้าวผัดว่ะสั่งสักสิบไหม
ไฟจะดับแล้วนี่หว่า
อ๋ออ๋ออ๋ออะไร อะไรอะไร
สัตว์รถรถไม่อยู่เลย
ดูจ้ะ
ยังไง
ดูลิง
มึงจะไม่ทำจริงๆเหรอวะ
ไปดูลิงที่ห้องผมไหม
ขอดูก่อน
พี่อย่ากลัวดิวะพี่ต้องมีความกล้าดิวะ
มึงห้ามลังเลเด็ดขาดเลยนะ
อะไรนะ
อยู่ที่ไหน
มึงห้ามลังเลเด็ดขาด
อืม
เอาเหรอ
ก็เหมือนหักเลยปะวะ ฮะไอ้บัง
ทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงไว้เพื่อน ท้ายแล้วแผลมันก็จะหายไปเอง
เสียงอะไรวะ
คนบอกว่าคนคุย ที่หลังอะนะ
เชื่อกู ทำไปเลยสุดท้ายแล้วมันจะมีครอบครัวที่ชื่อว่าโนโทเรียสอยู่ ถ้ามึงทำสำเร็จ
อือฮึ แล้วถ้ากูทำไม่สำเร็จล่ะ
น้องเลี้ยงลิง
สุดท้ายแล้วอ่ะ ตอนโตก็ยังก็ยังดีใจด้วยที่ว่ามึงมึงคิดจะทำเพื่อแก๊งมัน นั้นก็ออกไปทางที่ดีได้ เพราะต้องการสร้างชื่อให้คนรู้จักมึงเหรอวะ
จะทำลูกสะใภ้หนู
คืออยากให้ตี
ใช่
เลขหนึ่งศูนย์เก้าหกครับ
ป้าอย่าทำลูกสะใภ้หนูป้า
ป้าเหรอครับ
ใช่อันนี้เป็น
ขอบคุณค่ะ
เป็นพ่อของ
พ่อไม่รับเหรอคะแปลว่าต้องแก่หน้าดูอ่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่ออย่างนั้นนี่หนูตายแน่เลยหนูปั๊มยาเนี่ยมีลูก
คิดก่อนแล้วกัน
ไหม
เฮีย
ซ้ายมืออะ
ซ้ายมือเฮ้ยมีครับ
ขอเบอร์อะไรลูก
สิบสองสามเก้าครับทำไมอะครับ
คิดแล้วต้องทำแล้วกัน
เป็นอะไรอะ
เลือดหนูจะลดเรื่อย
อุ้ยทำไมอะครับมันคืออะไรอะ
ๆดูดิเห็นไหมเห็นไหมเลือดลดเรื่อยๆเลย
อุ้ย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 
หนูปั๊มเร็วหนูปั๊มเร็วทันปะเนี่ย ทันทัน
กูไม่น่าคิด
คืออะไรอะครับ
ไม่เป็นไร
ต้องใช้ ต้องใช้
อะไรพี่รถหน่อยนะครับ
แบนเดดหายไหมอะ
น่าจะตาย
ไปไหนอะ
ไม่หายครับไม่หาย
อะไรนะไปจกแคป
ตายอย่างเดียว
คือ
เออ
พี่บังพี่บังว่างไหมพี่
โชคดีเว้ย
ไอพี่แล้ว
เออไว้คุยกัน
มาพาไปโรงพยาบาล
เดี๋ยวจะแคปปะ เดี๋ยวจะแคปปะ
ไปเลยพี่
แคปหมูแคปหมีพี่
คือพี่ครับแป๊บนึง
แคปหมูแคปหมีพี่บัง
อุ้ย
พี่น้องแคปหมูแคปหมี
อย่าหลกอย่าหลก
โอเค
อยู่ในเวลางานอย่าหลก
เงินส่งยังอ่ะส่งของพรุ่งนี้รอเลย